สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Half-Time Moment เพราะทุกแมตช์มีเรื่องราวและทุกสนามมีตำนาน เราจึงจะมาเล่าให้คุณฟังกับปั้น ปาณัฐพงษ์มากมน หากพูดถึงมหกรรมกีฬาแล้วหนึ่งในงานมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นฟุตบอลโลก ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่ทั้งติดตามและไม่ได้ติดตามวงการฟุตบอลจะต้องรู้จักฟุตบอลโลกอย่างแน่นอน เพราะมันถือเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกกีฬา แต่เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นฟุตบอลโลกในปัจจุบันมันต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดู ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของฟุตบอลโลกที่เป็นเพียงแค่การแข่งขันของมือสมัครเล่น จนกลายมาเป็นมหกรรมอันยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน ฟุตบอลโลกหรือ FIFA World Cup เป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศ โดยมีทีมชาติชายเข้าร่วม โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นทุกๆ สี่ ปี และเริ่มครั้งแรกในปีคศหนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยรูปแบบการแข่งขัน การแข่งขันจะประกอบไปด้วย สามสิบสอง ทีม ที่จะไปเข้าร่วมแข่งขันในสถานที่จัดงานของประเทศเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดขึ้นประมาณ หนึ่ง เดือน โดยที่การแข่งขัน สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนี้จะเรียกว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ส่วนในรอบคัดเลือกที่เหลือจะแข่งขันกันก่อนหน้านั้น ในปัจจุบันจะต้องใช้เวลาถึง สาม ปีเพื่อตัดสินว่าทีมใดจะได้เข้าสู่รอบสุดท้าย มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของการแข่งขันฟุตบอลโลกกันดีกว่า โดยในช่วงนั้นจะมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศเกิดขึ้นครั้งแรก นั่นก็คือการแข่งขันที่กลาสโกว์ในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดสอง ระหว่างสกอตแลนด์กับประเทศอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันชิงชนะเลิศระหว่างประเทศครั้งแรกที่ชื่อ British Home Championship ซึ่งเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งแปดแปดสี่ ซึ่งจะเห็นได้ว่ากีฬาฟุตบอลในช่วงนี้จะยังคงนิยมอยู่ในแถบยุโรป แต่ต่อมากีฬาฟุตบอลก็เริ่มเติบโตในส่วนอื่นของโลกนอกเหนือจากอังกฤษในช่วงเปลี่ยนศตวรรษ และได้มีการแนะนำกีฬานี้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ และปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ต่อมาสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศหรือฟีฟ่าได้ถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ และได้มีการพยายามจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศระหว่างประเทศขึ้น ถือเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศในยุคแรกๆ แต่ประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการฟีฟ่าได้อธิบายว่าการแข่งขันในครั้งนั้นก็ได้ล้มเหลวไป ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ในกรุงลอนดอน ฟุตบอลก็กลายเป็นหนึ่งในกีฬาที่แข่งขันอย่างเป็นทางการจัดขึ้นโดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษ อังกฤษได้ดูแลในการจัดการการแข่งขัน โดยผู้แข่งขันเป็นมือสมัครเล่นเท่านั้น และดูเป็นการแสดงมากกว่าการแข่งขันจริงๆ จนกระทั่งต่อมาในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ฟีฟ่าได้จำแนกการแข่งขันฟุตบอลในกีฬาโอลิมปิกว่าเป็นการแข่งขันชิงแชมป์มือสมัครเล่น และได้ลงมารับผิดชอบในการจัดการแข่ง และนี่ก็เป็นการปูทางให้กับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทวีปเป็นครั้งแรก โดยในโอลิมปิกฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่มีทีมแข่งขันจากอียิปต์และทีมจากยุโรปอีก สิบสาม ทีม โดยมีผู้ชนะก็คือทีมเบลเยียม และต่อมาทีมชาติอุรุกวัยก็ชนะในการแข่งขันฟุตบอลโลกโอลิมปิกในอีกสองครั้งถัดไป ก็คือปีคศหนึ่งเก้าสองสี่ และ หนึ่งเก้าสองแปด ซึ่งในปีคศหนึ่งเก้าสองสี่ นี้เองก็ถือเป็นยุคที่ฟีฟ่าก้าวสู่ระดับมืออาชีพอย่างเต็มตัว จากความสำเร็จในการแข่งขันฟุตบอลโลกในโอลิมปิก ฟีฟ่าพร้อมด้วยประธานที่ชื่อซูริเมได้เริ่มผลักดันกันอีกครั้ง โดยเริ่มมองหาหนทางในการจัดการแข่งขันที่อยู่นอกเหนือการแข่งขันโอลิมปิก โดยในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปีคศ หนึ่งเก้าสองแปด ที่ประชุมฟีฟ่าในอัมสเตอร์ดัมได้ตัดสินใจที่จะจัดการแข่งขันด้วยตนเองกับประเทศอุรุกวัยที่เป็นแชมเปี้ยนโลกอย่างเป็นทางการถึงสองครั้ง และเพื่อเฉลิมฉลองหนึ่งศตวรรษแห่งอิสรภาพของอุรุกวัย จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ฟีฟ่าก็ได้ประกาศว่าอุรุกวัยจะเป็นประเทศเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรก สมาคมฟุตบอลของประเทศที่ได้รับเลือกได้ถูกเชิญให้ส่งทีมมาร่วมแข่งขัน แต่เนื่องจากมีประเทศอุรุกวัยเป็นสถานที่จัดงาน นั่นหมายถึงจะต้องมีระยะทางและค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกจากทางฝั่งยุโรป ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีประเทศไหนในยุโรปตอบรับ จนกระทั่ง สอง เดือนก่อนการแข่งขัน ในที่สุดก็สามารถเชิญทีมจากเบลเยียม ฝรั่งเศส โรมาเนีย และยูโกสลาเวียได้ โดยสรุปแล้วมีทีมที่เข้าร่วมทั้งหมด สิบสาม ทีม โดยมี เจ็ด ทีมจากอเมริกาใต้ สี่ ทีมจากยุโรป และ สอง ทีมจากอเมริกาเหนือ สองนัดแรกของการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรก จัดขึ้นในวันเดียวกันเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม คศ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ซึ่งผู้ชนะก็คือทีมฝรั่งเศสและทีมสหรัฐอเมริกา โดยชนะเม็กซิโก สี่ต่อหนึ่ง และเบลเยียม สามต่อศูนย์ ตามลำดับ ซึ่งผู้ทำประตูแรกในฟุตบอลโลกมาจากลุคแซงโลลองจากฝรั่งเศส ต่อมานัดตัดสินทีมชาติอุรุกวัยชนะทีมอาร์เจนตินา สี่ ประตูต่อสอง ต่อหน้าผู้ชมกว่า เก้าหมื่นสามพัน คนที่เมืองมอนเตวิเดโอ ทีมอุรุกวัยนั้นถือเป็นทีมชาติแรกที่ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลก แต่ในการแข่งขันครั้งต่อมา เนื่องจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น ทำให้ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าสี่สอง และ หนึ่งเก้าสี่หก ได้มีการยกเลิกไป ถัดไปในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถูกจัดขึ้นที่ประเทศบราซิล และนี่เป็นครั้งแรกที่สหราชอาณาจักรเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะว่าทีมสหราชอาณาจักรถอนตัวจากฟีฟ่าไปในปีคศ หนึ่งเก้าสองศูนย์ จากการไม่พอใจในบางส่วนที่ต้องเล่นกับประเทศที่พวกเขาทำสงครามด้วย และบางส่วนเพื่อประท้วงด้านอิทธิพลและการบังคับจากต่างชาติ แต่ก็กลับมาเข้าร่วมในปีคศ หนึ่งเก้าสี่หก หลังจากได้รับคำเชื้อเชิญจากฟีฟ่าอีกครั้ง โดยการแข่งขันทีมแชมเปี้ยนอย่างอุรุกวัยก็กลับมาเข้าร่วม หลังจากที่คว่ำบาตรฟุตบอลโลกก่อนหน้านี้ถึงสองครั้ง โดยทีมอุรุกวัยชนะในการแข่งขันอีกครั้ง หลังจากที่ชนะประเทศเจ้าภาพบราซิล ต่อมาเรามาดูเรื่องจำนวนทีมที่เข้าร่วมกันดีกว่าครับ โดยในการแข่งขันระหว่างปีคศ หนึ่งเก้าสามสี่ และ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบหก ทีม ยกเว้นในปีคศ หนึ่งเก้าสามแปด ที่ออสเตรียรวมเข้ากับเยอรมนีหลังจากรอบคัดเลือก ทำให้มีทีมแข่งขันเหลือเพียง สิบห้า ทีม ซึ่งทีมที่เข้าร่วมแข่งขันส่วนใหญ่เป็นทีมจากยุโรปและอเมริกาใต้ มีส่วนน้อยจากอเมริกาเหนือ แอฟริกา เอเชีย และโอเชียเนีย เพราะทีมเหล่านี้มักจะแพ้อย่างง่ายดายกับทีมจากยุโรปและอเมริกาใต้ ต่อมาการแข่งขันได้ขยายเป็น ยี่สิบสี่ ทีมในปีคศ หนึ่งเก้าแปดสอง และต่อจากนั้นก็เป็น สามสิบสอง ทีมในคศ หนึ่งเก้าเก้าแปด ทำให้มีทีมจากแอฟริกา เอเชีย และก็อเมริกาเหนือเข้ารอบมากขึ้น และในปีขึ้นหลังๆ ทีมในภูมิภาคเหล่านี้ก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น และสามารถติดในรอบก่อนรองชนะเลิศมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ทีมเกาหลีใต้ที่ได้อันดับ สี่ ในปีคศ สองพันสอง นอกจากนี้ในฟุตบอลโลก สองพันสอง ในรอบคัดเลือกมีทีมเข้าร่วมคัดเลือกถึง สองร้อย ทีม และในฟุตบอลโลก สองพันหก มีทีมที่พยายามเข้าคัดเลือกถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทีม ในขณะที่ในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ มีประเทศที่เข้าร่วมรอบคัดเลือกถึง สองร้อยสี่ ทีม ซึ่งถือเป็นปีที่มีประเทศเข้าคัดเลือกมากที่สุด และในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ การแข่งขันจะขยายไป สี่สิบแปด ทีม และมีโควต้าที่มากขึ้น ต่อมาสำหรับถ้วยรางวัลฟุตบอลโลก ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้วยรางวัลชูรีเมเป็นถ้วยที่มอบให้แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลโลก ซึ่งตอนแรกเดิมทีเรียกง่ายๆว่า World Cup แต่ในปีคศหนึ่งเก้าสี่หก ก็ได้เปลี่ยนชื่อตามประธานฟีฟ่าที่ชื่อชูรีเมที่ได้ริเริ่มการแข่งขันครั้งแรก แต่ในปีคศหนึ่งเก้าแปดสาม ถ้วยได้ถูกขโมยไปและไม่มีใครได้เห็นอีกเลย หลังจากปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็มีถ้วยรางวัลใหม่ที่รู้จักกันในชื่อ ถ้วยรางวัลฟีฟ่า World Cup โดยผู้เชี่ยวชาญของฟีฟ่าที่มาจาก เจ็ด ประเทศได้ประเมินจากแบบ ห้าสิบสาม แบบ แต่สรุปที่ผลงานออกแบบของนักออกแบบชาวอิตาลี ที่ชื่อว่าซิวิโอ กัสซานิกา โดยชาติที่ชนะจะไม่ได้กรรมสิทธิ์ในการครอบครองถ้วยถาวร แต่ผู้ชนะจะเก็บถ้วยไว้จนกว่าจะถึงการแข่งขันครั้งต่อไป และจะได้ถ้วยจำลองจากทองผสมไปแทน ในปัจจุบันสมาชิกทุกคนทั้งผู้เล่นและโค้ชของทีมในสามอันดับแรกจะได้รับเหรียญตรารูปถ้วยฟุตบอลโลก ผู้ชนะจะได้เหรียญทอง ที่สองจะได้เหรียญเงิน และที่สามก็จะได้เหรียญทองแดงนั่นเอง ต่อมาที่รอบการแข่งขัน สำหรับรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่สองในปีคศหนึ่งเก้าสามสี่ ก็เริ่มมีการจัดการแข่งขันคัดเลือกเพื่อจำกัดทีมในรอบสุดท้ายให้น้อยลง โดยจัดในเขตการแข่งขันทั้ง หก เขตของฟีฟ่าก็จะประกอบไปด้วยแอฟริกา เอเชีย อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ โอเชียเนีย และก็ยุโรป ซึ่งตรวจสอบโดยสมาพันธ์ที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันในแต่ละครั้ง ฟีฟ่าจะกำหนดล่วงหน้าเรื่องจำนวนว่าจะมีกี่ทีมแต่ละเขตที่ได้เข้าสู่รอบสุดท้าย กระบวนการคัดเลือกจะเริ่มในเกือบ สาม ปีก่อนที่จะแข่งรอบสุดท้าย และจะสิ้นสุดในช่วง สอง ปีก่อนการแข่งขัน รูปแบบของการแข่งขันรอบคัดเลือกจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสมาพันธ์ ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองอันดับแรกที่ชนะเพลย์ออฟระหว่างทวีป และจากฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดสาม เป็นต้นมา ประเทศเจ้าภาพจะเข้าสู่รอบสุดท้ายโดยทันที การแข่งขันรอบสุดท้าย ปัจจุบันมีทีมเข้าแข่งขัน สามสิบสอง ชาติ โดยจะแข่งขันนานรวม หนึ่ง เดือนในประเทศเจ้าภาพ โดยแบ่งออกเป็น สอง รอบ คือ รอบแรกและรอบแพ้คัดออก แต่ในรอบแบ่งกลุ่มจะแบ่งออกเป็น แปด กลุ่ม โดยที่แต่ละกลุ่มจะมี สี่ ทีม โดยมี แปด ทีม รวมถึงประเทศเจ้าภาพที่จะถูกเลือกออกมาจากอันดับโลกฟีฟ่าหรือผลการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมา โดยทั้ง แปด ทีมจะถูกแยกออกไปในแต่ละกลุ่ม ส่วนทีมที่เหลือจะใส่โถ ส่วนใหญ่จะเป็นการแบ่งจากเขตทางภูมิศาสตร์ แต่ละทีมในโถจะจับฉลากสุ่มที่อยู่ และตั้งแต่ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าแปด มีข้อบังคับว่าในแต่ละกลุ่มจะมีทีมจากยุโรปไม่เกิน สอง ทีม และทีมจากทวีปอื่นๆมากกว่า หนึ่ง ทีม แต่ละทีมในกลุ่มจะแข่งขันแบบพบกันหมด ก็คือ แต่ละทีมจะแข่ง สาม นัดกับทีมอื่นในกลุ่มจนครบ ส่วนนัดสุดท้ายของการแข่งขันแบ่งกลุ่มจะแข่งเวลาเดียวกัน เพื่อให้ความยุติธรรมกับทั้ง สี่ ทีม ทีมที่มีคะแนนสูงสุดสองอันดับแรกในกลุ่มจะเข้าสู่รอบแพ้คัดออกทันที โดยการเก็บคะแนนกำหนดให้ทีมผู้ชนะได้ สาม คะแนน และเสมอได้ หนึ่ง คะแนน ส่วนทีมที่แพ้ก็จะไม่ได้คะแนนนั่นเอง ส่วนรอบแพ้คัดออก แต่ละรอบจะแข่งขันกันเพียงครั้งเดียว โดยจะมีการต่อเวลาพิเศษและยิงลูกโทษ หากไม่สามารถทำประตูได้เลย โดยเริ่มที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผู้ชนะจะเข้าแข่งต่อในรอบ แปด ทีมสุดท้าย และนำไปสู่รอบรองชนะเลิศ นัดชิงอันดับที่ สาม และนัดชิงชนะเลิศในที่สุด ส่วนหากใครสงสัยว่าจะเลือกเจ้าภาพกันยังไง ก็คือการคัดเลือกประเทศเจ้าภาพจะใช้วิธีการลงคะแนนจากคณะผู้บริหารระดับสูงของฟีฟ่า โดยการทำบัตรลงคะแนนที่รัดกุม ซึ่งสมาพันธ์ฟุตบอลของแต่ละประเทศก็จะส่งชื่อของประเทศตนเองเข้ามา จากนั้นฟีฟ่าก็จะส่งพวกข้อตกลงต่างๆ รวมถึงเกณฑ์คะแนนให้ โดยส่วนมากจะตัดสินใจล่วงหน้าก่อน หกถึงเจ็ด ปี แต่ก็มีเคสพิเศษที่มีการประกาศเจ้าภาพหลายประเทศในเวลาเดียวกัน เช่นในกรณีของฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบสอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของฟุตบอลโลกในวันนี้ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ากว่าจะมาเป็นอีเวนท์ที่ทุกคนตั้งตารอเนี่ย มันก็เคยเป็นแค่การแข่งขันเล็กๆในโอลิมปิกมาก่อน และมันยังแสดงให้เห็นถึงความพยายามและเจตจำนงของคนกลุ่มหนึ่ง ที่อยากจะทำให้การแข่งขันเล็กๆนี้ กลายเป็นการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่มาจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมฟังกันมาจนถึงตอนจบเลยนะครับ หากคุณยังอยากฟังเรื่องราวน่าสนใจเรื่องอื่นๆ หรืออยากรู้เรื่องราวต่างๆของวงการกีฬาให้มากขึ้น ก็สามารถรอรับฟังจากพวกเรา Half-Time Moment ได้ที่นี่ เพราะทุกแมตช์มีเรื่องราว และทุกสนามมีตำนาน เราจึงอยากจะมาเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ